สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม Bplus MINI ERP เรื่องการบันทึกขายเชื่อ การบันทึกขายเชื่อ เป็นการขายสินค้าให้กับลูกค้าโดยยังไม่ได้รับชำระค่าสินค้าในทันทีที่ลูกค้าทำการซื้อสินค้าจากกิจการ และทางกิจการได้ให้ระยะเวลาเครดิตกับลูกค้าไว้ เช่น เครดิต 30 วัน เครดิต 60 วัน เป็นต้น ทางกิจการจะต้องมีการตั้งหนี้ลูกหนี้ไว้ก่อน เพื่อทำการรับชำระหนี้เมื่อถึงกำหนดตามระยะเวลาเครดิตที่ให้ไว้กับลูกค้า ซึ่งโปรแกรม Bplus MINI ERP จะมีกลุ่มเอกสารใบขายเชื่อ รองรับการบันทึกขายสินค้าและตั้งหนี้ลูกหนี้ให้อัตโนมัติค่ะ สิ่งที่ควรทราบก่อนทำการบันทึกเอกสารขายเชื่อ อันดับแรกคือรหัสลูกหนี้ที่เราทำการขายสินค้า รหัสสินค้าที่ขาย จำนวนสินค้า ราคาต่อหน่วย และตำแหน่งเก็บที่ตัดสต็อกค่ะ ตัวอย่างการบันทึกเอกสารใบขายเชื่อ ทำการเปิดบิลขายให้กับลูกหนี้ AR-001 บริษัทสีสุขจำกัด รหัสสินค้าน้ำดื่มตาสดใส จำนวน 10 แพ็ค ราคาแพ็คละ 45 บาท ตัดสต็อกที่ตำแหน่งเก็บ HO ค่ะ วิธีการบันทึกเอกสารขายเชื่อ ให้ท่านคลิกไปที่งานประจำวัน ซื้อขาย งานขายสินค้า และไปที่ขายเชื่อค่ะ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกที่ขายเชื่อ จะพบกับเอกสาร DS ใบขายสินค้า ให้ทำการคลิกที่เอกสารแล้วคลิกขวา เลือกเพิ่ม DS ใบขายสินค้าค่ะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอเอกสารใบขายสินค้า หลังจากนั้นให้ทำการระบุลูกหนี้ ในกรณีที่จำรหัสลูกหนี้ไม่ได้ สามารถกดปุ่ม I เพื่อทำการค้นหาลูกหนี้ได้ค่ะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอการค้นหาลูกหนี้ขึ้นมาให้ค่ะ การค้นหาลูกหนี้สามารถค้นหาได้จากรหัสลูกหนี้ ชื่อลูกหนี้ หมายเลขโทรศัพท์ หรือข้อความค้นหาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทำการค้นหารหัสลูกหนี้จากชื่อลูกหนี้ ให้ติ๊กที่ชื่อลูกหนี้ แล้วระบุข้อความค้นหา ระบุคำว่าสีสุข แล้วกดปุ่มเริ่มค้นหา โปรแกรมจะแสดงชื่อลูกหนี้ที่มีคำว่าสีสุขขึ้นมาให้ค่ะ หลังจากนั้นคลิกเลือกรหัสลูกหนี้ แล้วกดปุ่มพบแล้ว โปรแกรมจะดึงแฟ้มลูกหนี้มาแสดงที่หน้าจอเอกสารใบขายให้ค่ะ หลังจากนั้นทำการระบุวันที่เอกสาร วันที่ใบกำกับ เลือกข้อตกลงลูกหนี้ วันที่ครบกำหนด โปรแกรมจะ default ตามข้อตกลงที่เลือก และเลือกพนักงานขาย หลังจากทำการระบุเรียบร้อยแล้ว ให้ระบุรหัสสินค้า โดยท่านสามารถคลิกขวา ค้นหารหัสสินค้าได้ค่ะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอให้ทำการค้นหารหัสสินค้า ซึ่งรหัสสินค้าสามารถค้นหาได้จากรหัสซื้อขาย รหัสสินค้า ชื่อสินค้าหรือว่าชื่อสำรองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค้นหาชื่อสินค้าที่มีคำว่าน้ำดื่ม ให้ระบุข้อความค้นหาว่าน้ำดื่ม หลังจากนั้นกดปุ่มเริ่มค้นหา โปรแกรมจะแสดงรหัสสินค้าที่มีชื่อสินค้าว่าน้ำดื่มขึ้นมาให้ค่ะ หลังจากนั้นคลิกเลือกรหัสสินค้าแล้วกดปุ่มพบแล้ว โปรแกรมจะดึงสินค้ามาแสดงที่หน้าเอกสารใบขายให้ค่ะ หลังจากนั้นทำการระบุจำนวนสินค้าที่ขายทั้งหมด 10 แพ็ค ระบุราคาต่อหน่วย 45 บาท และทำการระบุส่วนลดในกรณีที่มีส่วนลดให้ลูกค้า โดยที่ส่วนลดสามารถระบุได้ทั้งเป็นส่วนลดบาทและส่วนลดเปอร์เซ็นต์ ตามตัวอย่างที่หน้าจอเลยค่ะ และระบุตำแหน่งเก็บที่ต้องการตัดสต็อกจากการขายสินค้า เมื่อบันทึกรายการเรียบร้อยแล้วให้กดลูกศรลงที่คีย์บอร์ด โปรแกรมจะทำการบันทึกรายการสินค้านั้นให้ค่ะ และสามารถทำการบันทึกรายการสินค้าถัดไปได้เลยค่ะ ในกรณีที่มีการขายสินค้าหลาย ๆ รายการ ที่หน้าจอค้นหา ท่านสามารถกดปุ่ม Ctrl และคลิกเลือกรายการสินค้าที่ต้องการขายได้เลยค่ะ หลังจากนั้นทำการกดปุ่มพบแล้ว โปรแกรมจะดึงรายการสินค้ามาแสดงที่หน้าจอใบขายให้ค่ะ ให้ทำการแก้ไขรายละเอียดการขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นจำนวน ราคาต่อหน่วย และตำแหน่งเก็บที่ต้องการตัดสต็อก เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มรวมยอดที่ด้านล่างค่ะ โปรแกรมจะคำนวณมูลค่าท้ายบิลให้ ตรวจสอบความถูกต้องหากเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดปุ่มบันทึกเอกสาร หรือกดปุ่มพิมพ์เพื่อพิมพ์ใบกำกับภาษีได้เลยค่ะ เมื่อทำการบันทึกเอกสารเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถทำการเรียกรายงานตรวจสอบการบันทึกเอกสาร และปิดงานประจำวันได้ที่ งานประจำวัน ซื้อขาย เมนูรายงาน รายงานเอกสารงานขาย รายงานปิดงานประจำวันขายสินค้า และเลือกรายงานรายละเอียดเอกสารขายและรับคืนตามเอกสารค่ะ ในตัวรายงานจะแสดงรายละเอียดการขายและรับคืน เรียงตามเอกสารให้ค่ะ หรือหากต้องการเรียกแบบสรุปสามารถเรียกได้จากรายงานสรุปเอกสารขายและรับคืนตามเอกสารค่ะ ในตัวรายงานจะแสดงยอดสรุปของเอกสารขายและรับคืนให้ค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถบันทึกขายสินค้าและตั้งหนี้ลูกหนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ